สวัสดีค่ะ หนูนางสาวกมลชนก ภิโสรมย์นะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สามนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หนูจะมาแนะนำวิธีการออกกำลังกายนะคะ ให้กับคุณป้าชอบกันนะคะ โดยหนูค่ะ ก็จะมีตัวนวัตกรรมที่หนูทำขึ้นมาเองนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรงนะคะ โดยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะใช้งานยังไง มาดูกันค่ะ โดยท่าแรกนะคะ ก็จะเป็นการงอแขนเข้าค่ะ โดยอย่างแรกนะคะ เราก็จะเลือกเอ่อเก้าอี้นะคะที่ไม่สูงหรือว่าต่ำจนเกินไปนะคะ แล้วก็ให้เรานั่งค่ะ นั่งนะคะ แล้วก็เอาส่วนที่ใหญ่อันนี้ค่ะ ตั้งไว้นะคะ แล้วก็เหยียบเอาไว้นะคะ ในขาข้างที่อ่อนแรงนะคะ เหมือนของป้าชอบอะค่ะ จะเป็นขาทางด้านขวาถูกไหมคะ แขนขวาด้านขวาก็จะเหยียบด้านขวานะคะ แล้วก็ใช้มือค่ะ เอ่อ หงายมืออย่างนี้นะคะ แล้วก็ตั้งตัวให้ตรง เดี๋ยวหนูจะทำด้านข้างให้ดูนะคะ เพื่อให้ป้าชอบเห็นมากขึ้นนะ โอเค ก็คือการเหยียบนะคะ แล้วก็ทำหลังตัวตรงๆนะคะป้าชอบ แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นนะคะ เอาเท่าที่ไหวนะ แล้วก็ยกขึ้นลงนะคะ ประมาณสิบครั้งค่ะ แบบนี้นะ กำเอาไว้นะคะ สามารถหยุดได้นะ ท่าที่สองนะคะ ก็จะเรียกว่างอแขนเข้ายกเท้าขึ้นนะคะ โดยจะทำคล้ายๆท่าแรกเลยค่ะป้าชอบ แต่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนโดยการจากที่เอาเท้าเหยียบเอาไว้อะค่ะ ก็จะเป็นการเอาเท้ายกขึ้นไปด้วย แล้วก็อันนี้นะคะ ยกให้สูงขึ้นเท่าที่จะได้นะคะ ถ้าสูงสุดก็คือประมาณอก บริเวณอกนะคะ เดี๋ยวหนูทำให้ดูนะ ก็คือการยกขึ้นมานะคะ อย่างนี้นะ ยกไปด้วย เอาเท่าที่ไหวนะคะป้าชอบ ทำอย่างนี้นะคะ ประมาณสิบครั้งได้นะคะ แล้วก็ท่าที่สามนะคะ จะเป็นการคว่ำมืองอเข้านะคะ โดยเราจะใช้วิธีการที่คล้ายๆกันเลยค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้เราหงายมือถูกไหมคะป้าชอบ แต่ว่ารอบนี้นะคะ เราจะใช้เป็นการคว่ำมือแทนค่ะ ก็จะใช้ วิธีการใช้ขาข้างที่อ่อนแรงนะคะ เหยียบเข้าไปนะคะ แล้วก็ตอนแรกเราจะใช้เป็นการหงายใช่ไหมคะ ทีนี้เราใช้เป็นการคว่ำแทนค่ะ ให้เรานั่งหลังตรงนะคะ แล้วก็ค่อยๆยกค่ะป้าชอบ ค่ะ ยกแบบนี้นะ ให้เข้าในนะ ยกชิดตัวนะ ไม่ได้เอาออก ดึงเข้าหาตัวนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นท่าที่สี่ค่ะ โดยเรียกท่านี้นะคะว่าเป็นท่าเกร็งกล้ามเนื้อขานะคะ แต่ท่านี้ค่ะต้องใช้ในการนอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำกันยังไง อย่างแรกนะคะ เราจะต้องเหยียบนะคะ โดยเหยียบที่เดิมค่ะ เหยียบเข้าไปนะคะ แต่ว่าจับเราจับสองมือนะ ทีนี้เรานอน เราไม่ต้องดึงนะคะ ให้ปล่อยไปตามแรงตัวเองเลย ปล่อยไปตามแรงตัวเองนะ ทีนี้นะคะ ให้นอนหลังตรงนะคะ แล้วก็นอนราบนะคะ ไม่หนุนหมอนนะ แล้วก็ให้ใช้เท้าอะค่ะในการเหยียดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปล่อย อาจจะมองไม่ชนะอย่าดูดีนะ เหยียดนะคะ แล้วก็ปล่อย ทำอย่างนี้นะคะ สลับข้างละสิบครั้งค่ะ ท่าที่ห้านะคะ งอขาเข้าเหยียดขาออกค่ะ โดยวิธีการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เราก็จะเอ่อเหยียบที่ตรงแป้นนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นอนนะ นอนราบเหมือนเดิมนะคะ เหยียบที่แป้น แล้วก็ใช้การนอนตรงนะคะ แล้วก็ตอนที่เรางอเข่าอะค่ะ ให้เราใช้แขนทั้งสองข้างนะคะ ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็พอทีหลังนะคะ เราก็จะเหยียดขาออก แต่ว่าเราผ่อนแรงที่แขนออกนะ พอเราดึงขาเข้าเราก็ใช้แขนดึงช่วย ทั้งสองข้างนะคะ ทำแบบนี้นะ ทำสลับข้างกันนะคะ เอ่อ ข้างละสิบครั้งนะ ท่าที่หกนะคะ เหยียดขาขึ้นลงค่ะ โดยเราก็จะใช้เหยียบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เหยียบไว้นะ แล้วก็ดึงขานะคะ พร้อมกับดึงค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นการยกขาขึ้นนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ พร้อมกับดึงค่ะ ขึ้นลงนะ ถ้าดึง เอ้ย ถ้ายกไม่ไหวนะคะ ให้ยกเท่าที่ยกไหวนะคะ ก็คือให้ดึงไปด้วย แล้วก็ยกขาไปด้วยนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ ข้างละ สิบครั้งนะคะ และท่าสุดท้ายนะคะ ก็คือท่าที่เจ็ดค่ะ ก็จะเป็นการนอนตะแคงแล้วก็ยกขานะคะ ก็จะช่วย เอ่อ ใช้ส่วนกำลังแขนขาได้อย่างมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทำยังไง เราก็จะใช้เป็นการนอนตะแคงนะคะ แล้วก็เหยียบเหมือนเดิมนะ ข้างที่อ่อนแรงนะคะ แล้วก็จะใช้วิธีการก็คือให้ยกขาค่ะ แต่เมื่อกี้คือเรายกขาตรงใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ยกขาเฉียงขึ้นค่ะ พร้อมกับดึงไหมคะ สี่สิบห้า องศาหรือเท่าที่ป้าชอบไหวนะ ยกอย่างนี้นะคะ สลับข้างละสิบครั้งค่ะ โดยประโยชน์ของการทำออกกำลังกายบริหารแบบนี้นะคะ อย่างแรกค่ะ ช่วยเรื่องกำลังแขนขานะคะ ก็จะเพิ่มกำลังแขนขาในกล้ามเนื้ออ่อนแรงของคุณป้าชอบนะคะ แล้วก็ข้อสองค่ะ ช่วยป้องกันข้อติดค่ะ เพราะว่าคนที่อยู่ที่บ้านนะคะ ส่วนมากพอเคลื่อนไหวน้อยค่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่องข้อติดหรือไม่สามารถ เอ่อขยับส่วนนั้นได้จนสุดนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายค่ะ เราก็จะได้ฝึกบริหารไปในเวลาว่างๆแทนที่เราจะนอนเล่นนอนอยู่เออนอนแบบนอนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถออกกำลังกายด้วยแล้วก็ช่วยส่งเสริมกล้ามเนื้อของคุณป้าชอบด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะกับการบริหารร่างกาย รู้เลยว่าเหงื่อออกแน่ๆ แต่ว่ามันก็ช่วยส่งเสริมร่างกายให้แข็งแรงนะคะป้าชอบ ถ้ายังไงมีอะไรที่สงสัยหรือว่าต้องการสอบถามบอกหนูได้ หรือว่าทักถามหนูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าไงขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ